กาวกีฬา สำหรับท่านผู้ปกครองเชิญมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆมาในสนามนี้นะครับเชิญครับด้วยความเคารพยิ่งเนาะเอาละครับ มายินดีต้อนรับกับกองทัพนักกีฬาทั้งสองหมู่บ้านนะครับ ทั้งสองสี
มันบังหน้าเอาไว้ด้านข้าง
เจ้าหน้าที่เชิญธงเตรียมเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งเตรียมพร้อมสถานการณ์พร้อมที่จะเชิญธงตามลำดับ มีธงชาติธงกีฬาธงสี ลำดับต่อไปเชิญเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับเป็น ของคณะกรรมการจัดการแข่งขันเตรียมพร้อมที่สแตนแห่งนี้เลยครับเพื่อกล่าวรายงานเชิญครับท่าน เจษฎาประคองบุญมาพร้อมด้วยคณะของท่านนะครับเชิญครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะสำหรับธงอนุญาตนี้ได้ไหมฮะเอาธงปักข้างล่างเนาะไม่ต้องเอาปลายธงปักที่พื้นแล้วก็เฉียงออกไป ครับตามความเหมาะสมได้ครับ นักกีฬาทั้งหมด จัดแถว ดูครับแถวหน้าแถวหลังจัดให้ตรงกัน
เดี๋ยวเล่นกาวกีฬาตอนหันหลังไป
โอเค นักกีฬาทั้งหมดจัดแถวที่ถือป้ายถือธงมาเอาป้ายเอาธงลงเฉียงข้างครับอย่างนั้นครับหนูหันธงส้มมาจะได้ไม่บังเวลาถ่ายรูปขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือ นักกีฬาทั้งหมด
เหนือ
จัดแถว นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง เชิญทุกท่านครับ บัดนี้ นักกีฬาสีของโรงเรียนชุมชนบ้านโคน ทั้งหมดเข้าสู่สนามเรียบร้อยแล้ว ก็ขออนุญาตที่จะเข้าสู่ พิธี เปิดการแข่งขันตามลำดับ ลำดับแรก เจ้าหน้าที่และทางสนาม จะเชิญทุกท่านนะครับในโปรดลุกขึ้นยืนเพื่อทำความเคารพธงชาติ ทุกท่านเลยนะครับ ทั้งหมด ทำความเคารพธงชาติ